สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมนะฮะ เออนานาเคยได้ยินคำว่า ท่านมาเราดีใจเมื่อท่านจากไปเราคิดถึงไหมครับผมนะ คำนี้มันจะยังใช้ได้นะครับนะนะดูหมายนะครับนะหมายตกปลานะครับ สวยงามมากนะครับนะนะครับ ทีเนี้ยมาตกปลาเสร็จนะครับนะก่อนกลับนะครับ ผมจะพานานาเดินดูไปเรื่อยๆนะแล้วผมจะเก็บขยะก่อนก่อนกลับนะครับนะ นะดูนะ นะอันนี้คือหนึ่งอ่ะ คือตอนมานะครับ มากันนะครับนะ มาแล้วถือมาได้นะครับ ขากลับนะครับ ผม กลับก็ควรจะเอากลับไปด้วยนะครับนะนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ก็เนี่ยเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ นะ ก็จะมี ขวด นี่ นะเครื่องดื่มชูกำลังครับ หลายอย่างครับนะ ตามมา นี่ โอ้โหนี่ อะไรครับยี่ห้ออะไรดังด้วยเนี่ยนะฮะ ให้ดูแค่นี้นะครับ เพราะว่า อ่ะไม่มีสปอนเซอร์นะครับนี่ ครับ นี่ ของใครครับ นะฮะ ไม่มีใครตอบได้นะครับนะ ว่าของใครนะรู้แค่ว่ามันเป็นถุงอะไรนะครับว่า เนาะเอาเป็นว่าถ้าอยากให้คนจดจำนะครับนะนะจดจำเราในทางที่ดีนะครับแล้วคนละแวกนี้เขาก็จะได้คิดถึงเรานะครับนะเราก็จะได้มีที่ตกปลานะครับผมโอเคครับฝากไว้คิดครับนะสวัสดีครับ